อยากมีเซ็ตพันบวกแทงว่ะ
อะไรนะ
อะอะไรนะเซตพันเหรอ
เออวิ่งแทงเลยวิ่งไล่
เนี่ยเนี่ยเล่นเราเราก็เล่นก่อนเลยกันเยอะ
ใครเล่นสไนวะ
ธนาคารมีนะไม่รู้ว่าเขาเรียกที่อะไรไม่รู้กูลืมชื่อละธนาคารแล้วกัน
โพส
โพสพี่โพสข้างโพส
ใครเล่นสไนวะเมื่อกี้
ข้างโพสตัวหนึ่งมันเมื่อกี้เล็กแล้ว
ปิดแอร์ก็ร้อนเปิดแอร์ก็หนาว
เอาลืมเอาของลงอีกตาย
ใครอยู่ริมน้ำอ่ะฉีกซ้ายมาไอ้ฉีกขวามานะ
แล้วครับเล่นเช้าแล้วเด้อ
พี่โทนี่แล้วเจอเน็กเน็กแซจัง
เจอแล้วเราชนะเรา
รับรับแรงสองหน่อย
เจอแล้วเราชนะ
ดุย
วันนี้เราจะไม่แพ้ใครทั้งนั้น
เออบางคนก็อิ่ม
อยากเจอแคนใหญ่ๆอะครับ
อย
อยากเจอแคนใหญ่ๆอะ
แล้วครับ
จะได้สนุกสนุกอะ
ดีกว่าเดิมเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าเมียไม่อยู่ผมเล่นเต็มที่ได้อ่ะถ้าเมียอยู่ผมเล่นเต็มที่ได้
เลยจริง
ตัวเหรอครับ เมีย
แหกปากก็ได้ครับโอ้ย
เออกลัว
พอกันครับพอกันผมถึงพูดประมาณนี้
นี่เลยไม่มีที่อะไรแล้ว
ไอโรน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 
มีใครอินดีไหมครับมีรถพากลับเซฟอยู่นะ
เห็นมีเจอตัวไก่แล้วปล่อย
ไม่อะไม่อิ่มอ่ะ
ไปนั่งรถอ่ะรถ
ตอนนี้หิวของมากเลยอยากได้ของ
หิวโซ่มากครับตอนนี้
เออ
นี่แหละครับ
ของ
พี่ได้เลยครับแต่เพื่อนแล้วตะกาฟ้าในในป่าพีดีนะ
ถ้าเติมไปทั้งหมดก็ประมาณหมื่นห้าที่เติมทั้งหมด
บิ๊กครับบิ๊กครับเพื่อนเพื่อนนิดละเด้อนิดละเด้อ
ไหนแค่เราจะมีสไนอะพี่
เอ่อ
เล่นไหนครับเล่นไหน
บนอู่มีใครเป็นยศตำรวจ
แค่เราอ่ะมันมีสไนพี่
บาลอนไหน
มาเล่น
ตอนนี้ของยังหายเลยใครลงมาเล่นไม่จบ
ขนาดหายยังหายเลยเอาไม่เหมือนขยายเพื่อนอ่ะ
อย่าว่าเด้อ
ตรงขอบเนี่ย
ไม่ไม่ย้ายเซฟก่อน
ถ้ามึงถ้ามึงถ้ามึงพูดแบบเออเอาของให้เพื่อนเลยก็ได้เออมันยังดูดีกว่า
อะไรนะพี่หนูไม่ได้ยินเลย
เกาะตรงเกาะซ้ายก็ยังแบบ
เรียกชื่อก่อน
เออ
ได้นะ
ไอ้เหี้ยมันมีแต่ของไก่อะมึงเอาให้เพื่อนไปเลยก็ได้ มีแต่ของ
ไม่ไม่ใครช็อตครับไม่ใครช็อตครับ
เออผมก็นึกว่าผมได้ยินคนเดียวนะ
ไม่ของคุณเฟิร์สอะคุณเฟิร์สอะ
ไม่อะไม่ค่อยช็อตพี่ในกระเป๋าช็อตจัดเลย
ลงหู
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ไฟดูดแย่มั้งเนี่ย
ที่ไหนดูซอกหลีดีกว่า
โลหลีดิฟซอกหลีแล้วปิดไมค์เลยนะเดี๋ยวเรียกชื่อทีละคน
โอเคพี่เดี๋ยวโลเพื่อนเราอย่าบอก
น้อย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเล่นแล้วรีบมาฆ่าแล้ว
ถึงแล้วบอกนะถึงกินข้าวแล้ว
พักไอ้คนคนออกคนสุดท้ายโดน
เล่นเล่นเล่นตำรวจเล่นตำรวจเล่นตำรวจกับบ้านแรงนะเล่นตำรวจกับบ้านแรงนะ
มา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 โปโปมองหก
เซิร์ฟเด้งเซิร์ฟเด้งแคนเหลืองมันมันเล่นป่า
เซิร์ฟแค่เราไงโทษทีโทษทีฮัลโหล
สิบสามสิบสาม
เข้าไปเคลียร์เข้าไปคุมหลังโคหลังคาทีดีก่อน
ซ้ายมือเกิดซ้ายมือเกิดระวังโดนลอยหลังนะซ้ายมือเราอ่ะ
เฮ้ยเอาอะไรกันตรงนู้นน่ะ
ขอแค่จุดได้ไหมตอนเนี้ยตอนนี้ขอแค่จุดได้ไหมว่าตรงไหนเข้าตรงไหนมี
ไม่ไปอออะไรกันตรงนั้นน่ะ ออะไรกันคนมาออะไรกันเอ้าเอ้าเอา
คนที่ตายของอยู่ที่ผมนะคนที่
ออะไรกันเดี๋ยวก็ตายน่ะ
ของอยู่ที่ชื่อบอกชื่อไปเลยครับ
อ่านชื่อเลยดูชื่อในดิสก็ได้
เออโป
แล้วคนที่เขาปิดไมค์นี่เขาไม่เล่นเหรอพี่โทนี่หรือว่าอะไร
แม่งเล่นกันในป่าวะ
รีบเข้าเมืองมาเดี๋ยวมันก็เข้าเมืองมาเดี๋ยวพวกมันก็เข้าเมืองมา มันจะดักใครมีแต่เราอยู่ในเมืองแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้ามารอเลย
อืม
ฮัลโหลอ้ำอ้ำกับพี่แมนเล่นปะอ้ำกับพี่แมนเล่นปะ
พี่ต้นไม้หน้าผมมีอ่ะอยู่ผมอ่ะ
ดักมาแล้วน่ะไอ้โรสน่ะ
หัวพัดลมมันเข้าไมค์ไงพัดลมเข้าไมค์ปะ
มาแล้วมาแล้ว
กูเข้าทางนี้ดีกว่า
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยนั่งรับดีๆขอขอหน้าตึกส้มด้วยขอหน้าตึกส้มด้วยคนหนึ่งไปดักมาหน่อย
เดี๋ยวไปเก็บ
หน้าตึกส้มแล้วก็สำรองไว้หน้ามาเก็ตหลังมาเก็ตเล็กอ่ะ
คุมไว้ก่อนนะที่ขอรับคน
ครับพี่โน่
ได้พี่
ขอมาได้ไหม
ครับครับครับ อุ้มหลังมาเก็ตเล็กไว้กันมันอ้อมไกลอ่ะ
ฮัลโหลไม่เอ้าไม่มีคนมาคุมบ้านแดงเลยเหรอ
ค้าง
ได้ได้ไงวะ
เมื่อกี้มีเพื่อนไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวเตอร์ไปให้ป่ะ
ขอขอขอคนคุมบ้านแดงสักสามคนอ่ะการการสามแยกดันเข้ามาการสาม
ผมค้างอ่ะ
แล้วก็หลังคาพีดีสักสามคนได้ปะใต้พีดีสักสองคน
เสียงดัง
ได้ได้
กันไว้กันไว้
มันน่าจะดันเท่าทางตึกส้มก่อนนะตึกส้มโดนก่อนนะเอาอิดหลุดอิดหลุดอิดหลุดรถลงได้ลงได้ยังลงได้อยู่
อันนี้พี่ต้องเล่นหรือพี่ฝนเล่นอยู่นะ
คนสองเขาดิ้นใหม่ไม่ครับไม่น่าจะพัก
ออนสองดิสเลย
นั่นแหละโอ๊ยตังค์
มันไม่เข้าอ่ะพี่
อย่าไปเก็บตังค์จังเลยอะ
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันไม่ต้องดันโซนไว้โซนไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดันเข้ามาทำไมไม่มีคนยิงอ่ะ
มันก็ดันมาได้ยินว่า
อ่าได้ เจอกูไอ้สัตว์เจดิสหนีนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่โทนี่ดันแล้ว
อยู่ไหนอะ
ไม่ต้องด่ามันพี่ไม่ต้องเปิดไมค์เลยมาหรอก
โอ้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 
ไปเกิดเข้มโพสอยู่แล้วเนี่ย
โอ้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 
ทิ้งเมืองใช่ไหมเนี่ยโทนี่ทิ้งเมืองใช่ไหมยังไงเนี่ย
ดันเลยเหรอ
ฝน
ฮะ
โทนี่ทิ้งเมืองใช่ไหม
ข้างหลังข้างหลังด้วย
ยิงเลยยิงเลยออกมารับเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนสองคนเดี๋ยวเพื่อนสามสี่คน
ไม่ต้องเล่นในเมืองไปไปไป
หน้าหินตะไคร้
คนละต้นไม้คนละต้นไม้
เกิดไอ้สัตว์
คนละต้นไม้ไป
พี่มีนพี่มีนเคาะ
อยากมันก็ดันมา
ไปคนละต้นไม้เลยลุย
ไปไปก็ไป
อยากมาหนออยากมาหนอ
ขอช่วยอยู่พี่มิน
ไปก็ไป
โอ้กูแตกไอ้เหี้ยกูโดนไอ้สัตว์
ตายสองตายสองตายสองตายหนึ่งแล้วตายหนึ่ง
ไปไปหาคนละต้นละไม้เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงเรียกทิพหายเลยเว้น
โอ้ฝนตายว่ะ
ข้างหลังข้างหลังเข้าข้างหลังมันเกิด
เกือบมันลอย
ระวังต้อง
เกิดจุดเกิดโคตรเยอะ
ไม่เราดันเข้าไม่ได้แล้วเราไปขอบเราก็ย้าย
มาเลยพวกพี่ดันมารับแล้วเอามาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เอาเลย
มารับแล้วเราอยู่เห็นเห็นเห็นกับไก่สองตัว
เดี๋ยวจะบอกแล้วเนี่ย
ปืนไก่ปืนไก่ลงก็ได้พี่ฝนพี่ก็อยู่เกิดแล้วตอนเนี้ย
ยิงไม่ได้
เดี๋ยวแม่งสัตว์
นั่นแหละเฮีย
เดี๋ยวแข่งแน่
ยิง ยิงปืนหลูด้วยด้วย
แข่งแน่
ไปไหนวะ
คนฟาร์มก็ฟาร์มตายห่าไปเลยกูก็ลง
คนฟาร์มก็ฟาร์มแต่หาไปเลยยิงปืนปืนหลู
ไปไหน
ตาจะมาเอาของไหม
พี่พี่
มันเล่นไม่นั่น
หินพี่สามตัว
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
ไอพี่แมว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 
ได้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 แล้วตายแตกแตกไปแล้วแตกไปแล้วตรงนั้น
โอเคพี่มีหน้ามีตัวหนึ่งมีหน้ามีตัวหนึ่ง
เห็นเห็นแตกสองแล้วนะเห็นเห็นแตกสองแล้วนะเห็นแตกแปด
ไอ้มีแตกพี่
เห็นแตกสองแล้ว
ได้พี่
ผมปั๊มยาผมปั๊มยาไม่ขึ้นไอเวนเอ้ย
หินแตกสามหินแตกสามหินแตกสาม
มิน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 ยิงเจอเลยพี่
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่
แตกไปดิวาย
หินแตกสามแล้วหินแตกสามแล้ว
แตกสองพี่
ต้นต้นไม้ตายตายตายไปยัง
แตก
หินแตกหินแตกอีกโอ้โหตรงไหนไม่รู้อ่ะมิน
หลังหลังหลัง
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
หลังพี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
หินนี้
จ้าจ้าจ้า
มันดักเกิดอยู่ผมชักอยู่
ไปเห็นไปเห็นไปเห็น
มันดักเกิดอยู่นะ
แตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งแตกอีกหนึ่งแตกสามแล้วหินหินหิน
บล็อกบล็อกบล็อก
หินถ้าลงไปถ้าเหลือหินถ้าลงไปหินถ้าลงไป
ใครว่าจะผมนี่น่ะ
มึงหนีไปไหนมึงหนีไปไหน
มันก็ดันมา
ไอ้แสบ
ไอ้สัตว์
ไอ้แส
ไอ้เด็กน้อยปากดีอ่ะหน้าหี
บ
อะไร
พ่อแม่ไม่สั่งสอน
นี่โทนี่
อยากดันเอ้ยอยากมันก็ดันมา
ตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่ระวังโดนใบแดง
เออผมแตกตรงตรงไอหินไอหินน่ะ
อันนี้แค่ที่
พูดสามคน
พี่ซันมีเลี้ยงป่ะครับเลี้ยงผมหมด
เลี้ยงเหรอมีมีมีแบ่งแบ่งแบ่งให้สองอันไหนอ่ะ
เกิดเกิดสองตัวนะ
อยู่ไหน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 
เข้าต้นไม้
มานี่มานี่มามา
มันมันดักเกิดหินนะหินหินขวา
เอานี่ไปด้วยมีมาเลทอยู่วะ
เอ้ย
พี่ยาหมดผ่านแล้ว
เนี่ยปั๊มยาไม่ขึ้นได้ไงวะเมื่อกี้ไอเวน
ไม่ใครเกิดวะพี่แมวพี่แมวพี่แมวดันหามินทีพี่ยามินไม่มีว่ะ
มันปิงจัดเลยปั๊มยาไม่
มีหน้ามืดไอ้มีหน้ามืด
อันนี้ศพ
มินวิ่งมามินวิ่งมาหมดแล้ว
ไม่หมดพี่ต้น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 ที่พี่แมวแตกมีเดี๋ยวต้นนี้พี่แมวดูให้หน่อย
ดักเกิดอยู่พี่
ต้นเนี้ยพี่มีปะ
มินมินนี้พี่มีอ่ะ
โอเคพี่
เล่นไปเล่นมาเราเรา
มินมานี่มานี่นี่หลังมิน
ไหนพี่
มินมานี่อันนี้
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดียว
ศพโทนี่ขอกระเป๋าดำเด้ศพโทนี่ขอกระเป๋าดำเด้
เอาเลยเอาเลยไม่เก็บแล้วไม่เก็บแล้วเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออ
มีใครมีน้ำไหมอ่ะ
ยิงแต่ไปห้าไอ้สัตว์มาดี
อยากได้น้ำอ่ะ
หน้าหี
เออ
โทนี่บอกเก็บเลย
เข้าเข้าเข้าเมือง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 
ไป
ขอบคุณมากที่มารับขอบคุณมากที่มา
เฮ้ยทำไมมันเอาไอ้นี่มาด้วยวะเฮ้ยทำไมมันมีกระเป๋าคูณแปดมาด้วยวะ
โอ้โห
เป่าแปด
กระเป๋าใหญ่กระเป๋าใหญ่
ไอ้ไอ้ไอ้กล้องคูณแปดอ่ะไอ้เฮียนี่เล่นสไนปะเนี่ยมันมีแบบวัดระยะด้วยแล้วน่าจะเก็บดิสไปแล้ว
มันเอามาส่องเปล่ามันเอามาส่องเปล่า
แต่มันมีกล้องคูณแปดด้วย เพื่อนถ้าถ้ามีก็เก็บดิสไปแล้วล่ะ
พี่ดีสัตว์
ไม่เพื่อนมันน่าจะเก็บดิสไปแล้วเออ
เฮ้ยแล้วศพไอ้มินอยู่ตรงไหนวะ
เข้าเมืองดิที่ที่ซอกหลีนะเข้าเมืองที่ซอกหลี
แป๊บนึงผมหาศพ
ใครใครเนี่ย
ผมหาศพผมอยู่ผมหาศพผมไม่
เมตาเวิร์ดมาติเวิร์ดมาติเวิร์ด
อยู่ตรงนั้น
กูเห็นพี่ยิงแตกไปสามสี่ตัว
ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่ของเพื่อนปะ
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
ของมอเตอร์เบิร์ด
ตรงเห็นยิงแตกไปสามสี่ตัวที่ไม่ได้
ทำไมกูเห็นเพื่อนค้างวะไอชูเนี่ยไอชูนี้เนี่ยเฮ้ยไอชูนี้
เฮ้ยทำไมคนนี้เขาวาวาปิงเหรอ
ไอชูนี้เนี่ย
ปิงปิงปิงคนเนี้ย
เฮ้ยแล้วศพไอ้มินอยู่ไหนวะ
ปิงกับโปนะ
กูแตกไปหลายศพได้ไอ้เหี้ยอารมณ์อารมณ์
เปล่าได้ไหมครับเนี่ย
ในเมืองมีในเมืองมี
ในเมืองปิงกับโปนะ
ปิงปิงปิงหมัดไหลอะรู้จักเปล่าเอาไม่ใช่คนละเกมโทษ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 
เรากลับไปเล่นในเมืองได้นะในเมืองมีนะ
อ๋อแต่ว่ามันมีเกิดเรื่อยๆเลยเข้าเมืองเลยรอรอ
ใครอยากได้ดีเบนเน็ตไหมครับผมมีเยอะ
อยาก
อยาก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 
ไอ้เหี้ยของกูหายเกลี้ยงตับไอ้เวร
สภาพ
ก็ยังอยู่ปะวะอยู่ปะวะเอ้ยยังอยู่เว้ย
แม่งปืนไม่มีปืนไม่
ไอไอมินมั่วนะไอมินอะไอมินไอมินมั่วนะ
อย่าต้นไม้มันบังอ่ะพี่ชาย
ไม่มีใครเอาแล้ว
ตอนแรกกูจะไม่ออกไปแล้วไอ้เหี้ยปากดีใส่กูไอ้สัตว์อยากมันก็ดันมาอ๋อ
คนไหนจะเอาแบนเน็ตมา
แล้วเสียงแล้วเสียงยังเด็กเลยเยี่ยเมื่อกี้
เออปากดีไอ้สัตว์หมดเห็นไหมล่ะมาแดงสองแดงสองในสอง
ในป่า
ในป่า
ในป่าใครยิงน่ะ
เพื่อนยิง
เพื่อนเพื่อนยิง
เออมีใครพี่พี่ตัวนี้มีบังเกอร์เกียร์นะพี่ชาย
พี่มีสามเอาเอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวแต่พี่พี่เข้าเลยพี่ไปเข้าพรีเมียม
อยู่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 
แดงสามเหรออยู่แดงสามอ่ะ
แดงสาม
รอแป๊บ
แค่ลงแค่ลงแต่ผมดักฟาร์มมาแล้ว
เซิร์ฟอะไรครับ
เซิร์ฟบีกินสิบสามครับหนึ่งสาม
เบื่อว่ากดน้ำวิ่งไม่ได้อ่ะ
ตอนเนี้ยน้ำเริ่ม
แดงสองเยอะแดงสองเยอะ
แมนนี่รุด
รับจี้รับจี้
นี่นี่นี่ก่อนนี้ถึกกว่า
โอเคครับพี่ขอบคุณครับขอก็ขอก็ขอก็
โอ้โหกระโดดกันพึบพับเลยแดงหนึ่งแดงสองอ่ะตำรวจอ่ะ
ใช่ปะมาตำรวจแล้วมาตำรวจแล้วตำรวจแล้วขอก็ขอก็ขอไน
โอ้
แม่งกระโดดกันพึบ
เรียบร้อยรูทของไปแล้ว
เลขยี่สิบตีหน่อยเลขยี่สิบตีหน่อย
แค่เหลืองแค่
เลขยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดพารากอนยี่สิบ
ไปเด้ไปเด้เดินตาม
พี่จอร์ดไม่มาเก็บอ่ะพี่
ปืนไม่เห็นแล้ว
จอร์ดพี่จอร์ดใคร
พี่เห็นแต่ชุดเนี่ยก่อนเหล็กเนี่ย
ที่ที่โอที่หลู
อุ้ยเหี้ยเยอะชิบหาย
ไม่เอากำแพงกำแพง
เอาล่ามาเคลียร์วิวว่ะ
เหลืองเทาอ่ะพี่พี่จอร์ดพี่พี่พี่โจ
โอ้โหแล้วกูจะไปยังไงอะ
โคตรไหมเอาเอาเกาะว่าเอาเกาะว่า
อย่าเคลื่อนที่
พี่มาเก็บดิตรง
เนี่ยชุดเต็มไงเอาไปดิ
เนี่ยตรงน้องมันนี่
เอาเอาเอาไปอิ่มเถอะพี่เอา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 
ดันดันเข้าดันเข้าเมือง
เฮ้ยเพื่อนโดนยิงเพื่อนโดนยิงออกมาบ้านแดงมันยิง
โอ้แม่งเอ้ย
เพื่อนแตกเลยเพื่อนยิงโดนนะ
เสร็จเลย
มันมีสกาปะวะตรงเนี้ยกูจะเปลี่ยนปืน
อะไรนะครับ
เข้าโนพีเคแล้วกลัวลืมไอ้เนี่ยมันจะมันจะเข้าโนพีเคไม่ได้แล้ว
พรีเมียม
ไม่ก็เข้าเซิร์ฟไอ้เซิร์ฟเวอร์ไงเซิร์ฟสองไงเซิร์ฟตรงกลางกันโนพีเคก็มีผมก็ตั้งอยู่เซิร์ฟหนึ่งอ่ะตั้งหลังอู่เลย
เอาไงพี่
ถ้าเป็นเซิร์ฟพรีเมียมอ่ะมันจะไม่รีตู้นะแต่ถ้าเซิร์ฟธรรมดามันรีนะไอ้ beginner อ่ะรีนะ
แล้ว official อ่ะ
official ก็น่าจะรีอ่ะเห็นบอกว่าแค่พรีเมียมอ่ะที่ไม่รี
มีมีเหมือนกันพี่มีเหมือนกันมีแค่พรีเมียมที่ไม่รี
ทุกวันเลย
ของแตกไปเยอะแล้ว
เอาไงเอาไงเรารีนะรีนะ
ไอโทนี่บอกว่า
ดีไหมพี่
ไอโทนี่บอกว่าให้เล่นก่อนเลย